สวัสดีครับพี่น้องผู้รับชมช่องบ้าน ไอตะวัน ก็ มื้อนี้ก็อาจจะมาถ่ายงัวไอ้ ที่เป็นผลงาน KF31 ตัวแรกของเมืองไทยเลยเนาะครับเนาะก็ อัปเดตล่าสุดเนาะครับ เป็นลูกสาว KF31 ตัวแรกของเมืองไทยนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นสาวนี่แหละนะครับ วันที่26 กรกฎาคมนี่นะครับสิครบ2 ปีนะครับตามที่เจ้าของเพิ่นบอกนะครับ เบิ่งครับ ก็ใกล้สิเป็นสัตว์แล้วนะครับเพราะว่าเริ่มมีน้ำยังมันเริ่มไหลแน่แล้วเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ทันชัดเจนนะครับเพิ่นก็เลยบ่ทันนั้น นี่คือลูกสาว KF31 นะครับ ที่เกิด เป็นตัวแรกของเมืองในเมืองไทยเลยเนาะครับ <coughs> เบิ่งพี่น้อง กระดูกโครงสร้างเนาะครับ เพิ่นมาจากแม่ที่เป็นนี่ครับแม่เพิ่น เป็นไอ้ งัวสามสายเลือดเนาะครับงัว ไอ้ มีฮินดูแน่มีบรามันแน่แล้วก็มีไทยแน่นะครับก็ เดี๋ยวผมจะไล่มันลูกไล่ลูกให้เบิ่งนะครับแม่สำหรับแม่เพิ่น ครับนี่ครับแม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นเป็นงัว ก็ พอดีนะครับเป็นงัวที่แบบบ้านเฮาแบบเลี้ยงไอ้บ้านเฮาเลี้ยงได้เนาะครับเป็นแบบ เลือดบ่สูงนะครับก็เป็น งัวสามสายเลือดนะครับเป็น ลักษณะมีฮินดูแน่นิดนึงนะครับ เบิ่งนะครับ ก็ สี เข้มแน่นะครับแม่เพิ่นแต่ว่าก็ลูกเพิ่นก็บ่ปานใดแต่ว่า เรื่องโครงสร้างเนาะครับบ่พลาดเลยนะครับสำหรับ KF31 นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับลูกสาว KF นะครับ ตัวนี้ผสมตอนที่ หมอตรงเพิ่นเทสน้ำเสื้อแล้วก็มันก็ใส่ได้เพิ่นลองบรรจุหลอดเบิ่งนะครับเพิ่นก็มาผสมให้นะครับ เพราะท่านมีหอดใบเลยพุ่นนะตอนเพิ่นมาผสมเนาะ เดี๋ยวผมไปทายฟังครับพุ่นได้ตัว เจ้าของเฮียนเพิ่นมาอยู่นะครับเป็นข้อของลุงงวนนะครับสงวนงัวงามนะครับ ตัวนี้พี่สาวเพิ่นนะครับพี่สาวเพิ่นเป็นงัวที่ผสมเขาผสมโตมาเนาะครับเพิ่นซื้อมา ท้องไอ้ตอนท้องไอ้ตอนแม่นี่ท้องนะครับนี่ ตัวนี้มาคลอดอยู่นี่เลยนะครับตัวนี้ก็ได้ ก็เพิ่งได้ลูกตัวแรกนะครับกับ KF เพื่อกันนะครับ เดี๋ยวไปทายเบื้องหน้าเพื่อกันตัวนี้สำหรับ แม่นี่นะครับที่เป็นพี่สาวของตัวนี้นะครับ มาขอแล้วเพิ่งก็ผสม KF เข้าไปนะครับนี่คือตัวนี้นะครับ KF ตัวแรกของเมืองไทยนะครับ เดี๋ยว เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เฮียนดอกเบิ่งส่ง ไปอาจจะไปสามเขาเด้อขอไปท้ายข้างในก็ได้ นะครับ ก็เขามาได้ครับเพราะว่าเฮียนติดกันก็เฮียนผมนะครับ นี่ คือกับลูกสาว KF เพิ่นนอนอยู่เดี๋ยวผมเดี๋ยวสิไล่มันไล่ลูกให้เบิ่งอยู่นะครับเนาะ เห็นแม่เขา นะครับ ลูกสาว KF นะครับตัวนี้ก็จี้เขาไว้ตั้งแต่อายุ10 วันเลยนะครับเอาใส่น้ำยาแต้มนะครับ เพิ่งก็กำลัง เบิ่งลำโตครับเบิ่งลำคิงแข้งขาขาใหญ่แห้งนะครับ กับ ขาใหญ่แล้วก็เบิ่งหน้าเอิกครับหน้าเอิกเขาใหญ่ สาย KF ครับเบิ่ง พี่น้องเบิ่งช่วงหน้าเอิกครับเบิ่งขาหน้าเขายืนนะครับกลางๆเลยนะครับเพราะว่าหน้าเอิกใหญ่นะครับพวก ขนาดแม่เขาเป็น งัว บ่นี่ปานใดเนาะครับเบิ่งแม่เขา เดี๋ยวนี้ก่อนแม่แห้งเลยเนาะครับ คนละแนวเลยนะ แล้วก็นี่ก่อนพี่สาวเลยนะครับพอพี่สาวเขาเบิ่งพี่สาวเขา แต่พี่สาวเขาได้สีนะครับสีเขาสีเข้มแต่ว่า เรื่องกระดูกเรื่องหยังก็ธรรมดานะครับเพราะมันเป็นงัวไอ้ที่มาจากพ่อพันธุ์น้ำบ้านนะครับที่เพิ่นผสมมานะครับ ตัวนี้ ตามที่เจ้าของเพิ่นบอกก็คือวันที่ประมาณ26นี่26นี่คือครบ2 ปีเพิ่นว่านะครับ ลูกสาว KF31 นะครับตัวแรกของเมืองไทยนะครับ ตัว หันว่าตัวแรกของโลกผมก็บ่แน่ใจนะครับเพราะว่า KF เขาก็นำเขามาตอนอายุประมาณ มันสิเกือบ3 ปีบ่นะครับตอนหมอโตงนำเขามานะครับผมเลยบ่มั่นใจว่าอยู่พุ่นเขาอาจสิมีบ่ <laughs> นะครับ ตัวนี้กับผลงาน KF31 คือกันนะครับกับเป็นลูกกับพี่สาวเขานะครับนี่คือ พี่สาวเขา นี่ครับสีนี่ตามแม่เขาเลยครับแม่เขาก็สีดีแห้งนะครับ ตัวเขาก็เลยสีจัดเลยนะครับเป็น สีได้ดีกว่าหน้าเขาเนี่ยนะครับคือหน้าเขาแต่เป็นพอเดียวกันนะครับ KF31 เลย เบิ่งการยืดนะครับ สีลำโตนะครับกระดูก ก็ใช้ได้นะครับกระดูกก็ถือว่า นี่นะครับเบิ่งแข้งขาเขา ย้อนแสงแน่เด้อพี่น้อง มาถ่ายฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับ ผลงาน KF นะครับเพื่อผู้ใดได้ผสมไว้นะครับเบิ่งแม่ ประมาณนี้นะครับเบิ่งแม่เพิ่นก็ แม่ก็เป็นลูกผสมธรรมดานะครับเป็น ไทยบรามันนะครับแล้วมีฮินดูเนี่ยนิดนึงนะครับเพราะ ซึ่งว่าใน เมืองไทยเฮาซุมื้อนี่มันก็ปฏิเสธบ่ได้นะครับว่าที่มันต้องมีฮินดูแน่เพราะว่าฮินดูมันก็ ยุคที่เขา ไอ้ฮิตกันกับยุคปี47 48นะครับที่ว่าดังแง่งช่วงยุคบอยอุบลนะครับเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็มี ไอ้แม่ หญ้าแม่ใหญ่จังซี่เนาะครับมันก็จะเป็นมีฮินดูแน่เนาะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า สมัยซุมื้อเฮาก็มีลูกผสมฮินดูบราซิลนะครับเลือด75เลือด50เลือดเท่าใดมันก็มีแน่อยู่แล้วเนาะครับเนาะ มันก็เลย โครงสร้างก็มาแน่ บางเทื่อก็ดึงลงมาทางไอ้ไทย แน่ก็มีเนาะครับเพราะว่ามันก็ธรรมดาคือว่าเขาว่านะครับเป็นงัวสามสายเลือดเนาะครับงัวซุมื้อนี้มันก็มีไทยบรามันฮินดู หรือบางตัวก็เป็นมีฮอตซาโลเล่เข้าไปอีกเนาะครับ ก็3-4สายเลือดเข้าไปเนาะครับผสมเข้าไปก็เลือดผสมมันก็แบบมันก็พอเลี้ยงเนาะครับบ้านเฮามันก็เลี้ยงง่ายมันก็แข็งแรงข้อดีของพวกเลือดผสมเนาะครับ เบิ่งเนาะครับ เบิ่งพื้นคอกซ้ำกันเลยนะครับ น้องสาวเขานี่ไปคนละแนวเลยเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่แห้ง เบิ่งกับแม่กับโตเขานี่คนละเรื่องกันเลยนะครับ สุดยอดของโครงสร้างเนาะครับสำหรับ KF31 นะครับ นี่คือ ล่าสุดของคอกนี่นะครับเป็นลูกของพี่สาวเขานะครับ KF31 กับ ไอ้ ที่เป็นตัวพี่สาวเขานะครับที่มาคลอดอยู่นี่นะครับเบิ่ง สุดยอดเลยนะครับสีก็สุดยอดเลยนะครับ เพิ่นก็เลี้ยงดีนะเพราะว่าหญ้าเพิ่นหลายนะครับ เพิ่นสิค่อนข้างสิ ช่วงนี้ก็ตัดเขาตัดหยังอยู่นะครับเนาะ แต่ขอกระโลมแน่ครับช่วงนี้เพราะว่า มันเป็นเขาฤดูฝนนะครับเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็โลมแน่นิดนึงนะครับสำหรับขอก ก็ ต้องเอาเกียร์ไปยังมาใส่นะครับเนาะขอกมันก็สิบ่ปานใด ก็ คิดว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิผสมกับโนเบิลนะครับเพิ่นเร่งๆไว้คือโนเบิลนะครับที่เป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่ของอีกตัวหนึ่งของ TJ เก่าฟาร์มนะครับ ก็ เอามาทายฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับผู้ติดตามช่องบ้านไอตะวันนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับลูกสาวตัวแรกของ KF31 นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับด้วยช่องบ้านไอตะวันนะครับ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับผมลงคลิปใหม่ๆพ่อพี่น้องก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ